แต่หนูไม่ได้กลับบ้านค่ะ ให้เรียกว่าตกเครื่องก็ได้ แต่จริงๆยังไม่ได้ขึ้นเครื่องเลยนะคะ ตกก่อน
เป็นไงบ้างสำหรับวันเกิดปีนี้ปีนี้สำหรับเฟิร์นในอายุเลขสามสองตัวเนาะ
เออน่าน่ารักค่ะ ก็เป็นเป็นดีใจที่เพื่อนๆไม่แบบเย้ยวเย้ยวเหมือนปีที่แล้ว เพราะว่าปวดกระดงกระดูกไปหมดแล้ว ปีนี้ก็เป็นการแบบนั่งคุยที่บ้านเฮฮาแล้วก็มีเค้กน่ารักน่ารัก แต่ว่าปีนี้เค้กทุกก้อนก็จะเป็นรูปหมาหมดเลยค่ะ
แต่ปีนี้ให้ของขวัญตัวเองยังไงบ้างเฟิร์นมีอะไรให้ตัวเองไหมในวัยนี้
ไม่มีเลยนะคะ ใช่ใช่หนูหนูไม่ค่อยอยากได้อะไรแหละค่ะ ก็เลยรวมๆก็ happy เพื่อนๆก็มีทั้งเค้กทั้งของขวัญดอกมงดอกไม้อะไรเงี้ยพอพอแล้วค่ะ
ระวางเป้ายังไงบ้างเฟิร์นหลังจากนี้แล้วพอเออการเดินทางของตัวเรามา
ไม่เคยมีเลยอ่ะแล้วเออ
จริงไม่เคยตั้งเป้าเลยเหรอคิดว่าเออปีหน้าเราจะยังไงดี
นั่นน่ะสิคะหนูหนูไม่มีหนูมีแค่แบบโอเคทำงานที่รับไว้ให้ราบรื่นอยากให้ผลงานดีอะไรเงี้ยมันมีแค่นั้นเองค่ะหนูว่าตกคำรอบตอบคำถามรอบนี้ตลอดหนูไม่เคยตั้งเป้าอะไรได้เลยค่ะ
จริง คุณพ่อว่าไงบ้าง
คุณพ่อเหรอคะคุณพ่อก็ happy นะคะ
เออเขาให้เขาอวยพรยังไงเขาให้วันเกิดยังไง
เขาอวยพรให้มีความสุขให้งานประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยคุณพ่อก็ทำเค้กให้อันนึงคุณแม่ก็ทำเค้กให้อันนึงเป็นแบบเค้กข้าวคลุกกะปิค่ะแล้วแยกกัน
เขาทำเขาลงมือทำด้วยตัวเองเลยเหรอ
คุณพ่อน่าจะสั่งค่ะแต่คุณแม่น่าจะทำเอง
เองเป็นไงบ้างพอโดยเอออ่าพ่อแม่ให้ความให้ให้หมายถึงว่าให้ความใส่ใจเราขนาดนี้เลย
เขาเออขอบคุณเขาเสมอค่ะเหมือนว่าทุกปีเขาก็จะแบบให้แต่ละอย่างเราเนาะก็เป็นเค้กคนละแบบอะไรเงี้ยแต่มันก็มันเรียบง่ายแบบนี้อยู่แล้วค่ะก็เป็นความความพิเศษที่เรียบง่าย
แล้วกับปีนี้งานเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะ
กับปีนี้งานเป็นยังไงบ้าง
งานฮฤหันค่ะฮฤโหดก็ออกกองอย่างมหากาพย์ค่ะไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ ค่อนข้างแน่นค่ะ
ละครก็แน่นใช่ไหมคะ
แน่น
อย่างช่วงนี้แบบ
ซึ่งยังรับอีกได้
อะไรนะ
ซึ่งยังรับรับอีกได้
รับอีกในอีกปีครึ่งข้างหน้าได้ค่ะ
อ๋อ นะ
อย่างช่วงนี้
คิวยาวเป็นปีเลยเหรอเฟิร์น
จริงๆค่ะเหมือนเฟิร์นที่เฟิร์นพูดไว้ตั้งนานว่าเฟิร์นรับไว้นานแล้วตอนนี้กำลังทยอยเร่งถ่ายอยู่ปิดไปหนึ่งกำลังถ่ายอีกหนึ่งกำลังจะเปิดอีกหนึ่ง ประมาณนี้ค่ะ
อย่างช่วงนี้เทรนด์ในวงการบันเทิงมันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยแบบหลายๆคนก็มารับยูริอะไรอย่างเงี้ยเรายังอยากจะลองเล่นไหม ยูริอย่างเงี้ยจับคู่
เฟิร์น
มีเสนอเข้ามาหรือ
กับใครอะไร
เออที
ยัง
แอล อ่ะ
ตอนนี้เฟิร์นไม่ติดเลยค่ะเฟิร์นเล่นอะไรก็ได้แต่ว่าให้คิวตรงเนี้ยรอดพ้นไปก่อนแล้วจะอะไรก็ได้เลยค่ะเฟิร์นยินดีอย่างยิ่ง
เราไปก่อน เออ
ถ้าเกิดว่าเล่นอย่างเงี้ยอยากอยากลองจับคู่กับใครอ่ะในวงการ
อุ้ยใครก็ได้ค่ะจริงลองดูที่เขาคิวว่างพร้อมเราดีกว่า
ที่เราไม่ติด
ถ้าเฟิร์นเคลียร์คิวยังไงก่อนดีกว่าเพราะมันรับ
เฟิร์นยังเคลียร์คิวไม่ได้เลยค่ะตอนนี้ปัญหาของเฟิร์นก็คือ เฟิร์นพยายามทำทุกอย่างคือพยายามรับทีละเรื่องอะค่ะมันก็เลยแบบค่อนข้าง ไหลไปยาวไม่อยากถ่ายซ้อน
อ่าแล้วช่องช่องเวลาส่วนตัวของเราเองพอจะเหลืออยู่บ้างไหม
หมาเอาไปค่ะ
โอ้โห
เรื่องราวเป็นเช่นนั้น
อืม นอกจากเรื่องงานแล้วมีเวลาส่วนตัวอย่างอื่นไหมไม่แบบเรื่องเราเล่นกับน้อง
ช้อปปิ้ง
ไม่ช้อปปิ้งด้วยค่ะ
เออนั่นน่ะสิ
เก็บเงินท่องเที่ยวก็จะมีปลายปีที่จะได้ล็อกไว้ทุกปีปีใหม่ที่
ท่องเที่ยว
อ่า
หนูจะได้หนีไปประมาณแบบสักสองอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะกลับมามีเท่านั้นเลยค่ะ ที่เหลือก็คือออกกองแล้วก็เล่นกับหมา เพื่อนก็จะแบบแวะมาเจอที่บ้านช่วงเวลาแบบหัวค่ำแล้วก็จะกลับเร็วเพราะหนูนอนเร็วจะได้เจอกันประมาณนั้น
เพื่อนเพื่อนไม่แบบชวนเหรอเพื่อนไปข้างนอกไปเที่ยวกันไปไปให้ไปปาร์ตี้กันบ้าง
เพื่อน ชวนจนเลิกชวนแล้วค่ะ เพราะว่าหนูนอนเร็วจริงๆนางก็จะมาเล่นที่บ้านก่อนช่วงเวลาหนูอาบน้ำแล้วพอหนูอาบน้ำเขาจะรู้แล้วว่าเขาต้องกลับหนูจะนอน
แต่งงาน
เอาที่ไหนมาแต่งล่ะ
นี่มาแรงมาก
เออพูดช็อกเลยเนี่ย
นี่ข้ามขั้นเลยนะเขาไม่ให้มีแฟนเขาแต่ง
เออ
ถึงให้ต้องสาธุอย่างเงี้ยเนาะ
เลย
ตั้งเป้าแต่งงานยังไง
ในวันหนึ่ง ตั้งเป้า
เออ
เออ
แต่งงานยี่สิบห้าค่ะ
โอ้โห
เออ
ปัจจุบันสามสาม
ไม่ให้แต่งแล้วผ่านไปแล้ว
หลุดโผมาแล้ว
เออ
อืม
เออ
เราได้ไปเช็คไอ้คอมเมนต์ message บางอย่างแบบว่าผู้ชายทักมา
เออ
เออดี
ไหม
เอ็มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เออดีมอ่ะเปิดดูเปิดยังเปิดยัง
ไม่ได้เช็คแล้ว เคยเปิดแล้ว
เออมาแบบแปลก
ไม่ไหวค่ะใช่
ไม่ไหวคือ
ไม่ไหวคือก็ยังพูดคำเดิมว่าพูดตรงนี้ไม่
จริงเหรอ
ๆเออ
ได้ค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยอะไม่เชื่อ
อ่า อ๋อ
ส่งมาเยอะหรออะไรแบบนั้นแบบว่า
เออ เออ
มหัศจรรย์
หรอ
เออ
หลากหลายรูปแบบ
แล้วใครเป็นคนเช็คให้เราเป็นคนดูเองเลย
เคยดูนานมาแล้ว แล้วก็
หลังจาก
ไม่ดูแล้ว
ไม่เอาดีกว่ามันหลากหลาย
เออ
เราส่งให้ผู้จัดการเราดู
เกินไป ไม่ให้ดูแล้ว ทุกคนไม่มีใครอยากดูแล้ว ตอนแรกๆก็ตกใจแหละ
เออ
หลังๆก็เออไม่เปิดดีกว่า
แต่เลขสามของเรานี่โกงอายุอยู่นะ
ยังไงคะ
โกงอายุมากอ่ะ
เออ
อุ้
จริงจริงนี่พูดจริงๆอ่าเราดูแลยังไงก่อน
ยเพราะว่าดูแลสุขภาพดีค่ะ ดู
งานก็หนักงานก็เยอะแล้ว
เราก็ต้องมีผู้ช่วยที่ดี จัดสรรเรื่องการนอนเรื่องความเครียดเรื่องการออกกำลังกายอะไรอย่างงี้ค่ะ
อ่า ปกติเราเรา manage ยังไงเวลายังไงในการในการดูแลความสวยความงามของเราเนี่ยเออ
จริงๆเฟิร์นว่าโชคดีที่ทุกวันนี้เราทำงานมันมีกำหนดระยะเวลาเนาะออกกองก็ สิบสอง ชั่วโมง ถ้าไม่แบบผิดพลาดจริงๆ เราก็จะมีเวลาจัดการว่าโอเคพรุ่งนี้เราทำอันนี้ก่อนนะ กองอาจจะนัดสิบเราเริ่มออกกำลังกายตอนเช้าวางแผนทานอาหารอะไรอย่างนี้
คือเฟิร์นจะไม่ขาดการออกกำลังกายเลย
ก็แล้วแต่ช่วงค่ะจริงๆ ถ้าขาดมากสุดเฟิร์นออกกำลังกายเฟิร์นมีลู่วิ่งที่บ้านอะไรเงี้ยมันไม่ได้ไม่ได้ลำบากมากนะใช่
อาหารการกินเข้มงวดไหม
เออเออใช่
อาหารการกินก็ถ้าเกิดว่าลำบากมากในการออกกองหนูก็จะเป็นไข่ต้ม
โอ้
เหยาะซอสเอาอยู่ได้ค่ะ เป็นคนกินง่าย
ต้องจบ
ไข่ต้มจบสามมื้อยังได้เลยค่ะ
เราไม่ถึงขั้นแบบกินกินทุกอย่างไหมหมูกระทะอะไรมันกินใช่ไหม
กินได้หมดค่ะแต่หมูกระทะบางทีออกกองเขาไม่มีให้
จริงเหรอส้มตำ
เราอาจจะขอไข่ต้มแล้วจะได้ความเมตตาค่ะ
พกไป
ใช่
แต่เหมือนว่าเราดูแลร่างหุ่นอะไรแบบว่าได้แบบ
เออ
ไม่ไม่ได้แค่เปลี่ยนทั้งหน้าตารูปร่างทุกอย่างเปิดไม่ให้เปลี่ยนแปลงมาก
มันก็มีช่วงขึ้นลงนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เยอะเพราะว่าหนูก็แบบไม่ได้ใช้ชีวิตแบบหลุดหลุดรูทีนเรามากอะไรอย่างงี้
ยากไหมอะเฟิร์นในการที่แบบดูแลตัวเองให้ได้เป๊ะขนาดนี้การ
ไม่ยากนะคะ
ครับ
เฟิร์นว่าเฟิร์นสบายสบายกับตัวเองมากกว่า เพราะว่าเฟิร์นรู้สึกว่าเคยที่ผ่านมาตอนเด็กๆมีช่วงที่เครียดมาก แล้วก็พอหลุดความแบบเคร่งครัดของตัวเองก็กินเยอะ อะไรมากไปน้อยไปก็ไม่ดีเฟิร์นรู้สึกว่าตอนนี้ก็ปล่อยไปตามที่มีความสุขด้วย แล้วก็มีวินัยด้วย มันก็เลยไม่ไม่ได้แบบขึ้นลงหนักหนาอะไรมากค่ะ
คำว่าซูเปอร์สตาร์นี่มันทำให้เราจะต้อง
สตาร์ฟตัวเองไว้
โฟกัสเออ stuff ตัวเองไว้โฟกัสตัวเองไว้ตรงนั้น
หนูไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ด้วยแหละค่ะ
อ่ะเธอสวยขนาดนี้ไม่ซูเปอร์สตาร์เรื่องอะไรคะ
หนูรู้สึกว่าไอถ้าเกิดว่าสิ่งที่หนูกังวลจริงๆ เป็นวินัยและความ continue ของตัวละครหนูมากกว่า
อืม
รู้สึกว่าถ้าหนูวิ่งวิ่งอยู่แล้วหนูผอม วิ่งหนีผู้ร้ายอีกทีแล้วหนูอ้วนคนดูจะแบบ <laughs> อ้าวโดดหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเออหนูอาจจะรักอาชีพนักแสดงมากกว่าเลยทำให้เราแบบใส่ใจดูแลตัวเองแต่ว่าไม่ได้เป็นซุปเปอร์สตาร์อะไร
เออ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าความเป็นความเป็น number one ของเราอะไรอย่างนี้
ใช่เคยแล้วตอนเด็กๆ แล้ววิ่งวิ่งแล้วอ้วนวิ่งแล้วผอมแล้วดูตัวเองแล้วแบบอ้าวโดดนี่เวลาเขาตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย แต่พูดไปก็กลัวทำไม่ได้อีกเรื่องหน้าอย่าจับผิดนะคะ
โอเค
โอเคครับเฟิร์นขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะเดี๋ยววันเสาร์มีอะไรคุยกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ